ปัจจุบันมาอยู่ไหนมาอยู่เจรตำรวจแห่งชาติพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มีการเรียกผมกับทาง ดี เอส ไอ ไปสอบนะครับเรื่องของลูกชายจิติล่อบางยางกับลูกชายของนะครับผู้อดีตผู้การปราจีนบุรีรุ่นสามสิบห้านะครับโดยเจรตำรวจแห่งชาติได้รับคำสั่งจากผบ.เด่นนะครับดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ให้มีการเรียกผมไปสอบปรากฏว่ามีการหลอกเอาข้อมูลของพวกเราไปนะ เจรตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเครือข่ายของจิติล่อบางยางเป็นเครือข่ายของวีระซึ่งเป็นลูกน้องของจิติล่อบางยางหลอกเอาข้อมูลของพวกเราไปจำนวน หกเจ็ดร้อย แผ่นแล้วก็ไปสรุปเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปให้ลูกจิติล่อบางยางคือไอ้ก๊อฟนะครับอ้างว่าไอ้ก๊อฟเนี่ยสามารถชี้แจงได้ทุกประเด็นแต่ลูกชายของผู้การปราจีนบุรีเนี่ยชัดเจนสามารถเอาผิดได้ว่ามีมูลหรือไม่แต่ลูกชายจิติปรากฏว่าไม่มีมูลพี่น้องประชาชนคนในประเทศนี่คือความบัดซบความอัปยศของเจรตำรวจแห่งชาติที่หลอกเอาข้อมูลจาก นะครับคนที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษ ว่ามีการเป็นเจ้าของเว็บพนันมีความร่ำรวยผิดปกติมียศแค่ตำรวจโทนะเข้าตำรวจก็เขาไม่ชอบนะครับ สอบไม่ได้สอบนะมีความร่ำรวยเงินมีเงินหมุนเวียนเป็นพันพันล้านนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์แต่เจรตำรวจแห่งชาติด้วยความมันสร้างเป็นเครือข่ายใหญ่โดยมีพี่หินเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับนะพี่หินเป็นคนดีไม่รู้เรื่องเลยว่าไอ้เจรตำรวจแห่งชาติพวกเนี้ยทำกันเป็นเครือข่ายเนี่ยนะครับโดยมีวีระเนี่ยเป็นรองเป็นรองเจเลอ่าเป็นรองเจเลนะครับมี เพื่อนรุ่นเดียวกันกับท่านดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ก็คือท่านผบ.เด่นนะดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ย เป็นหัวขบวน แล้วหลอกเอาข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ไปหลอกเอาข้อมูลจากพวกผมไปพอได้ข้อมูลผมไปปุ๊บเอาไปให้ก๊อฟจิติล่อบางอย่างเอาไปแก้ว่าเฮ้ยถ้ามึงถูกนะ ดำเนินคดีอาญาเรื่องของเว็บพนันมึงบอกเลยว่ามันเป็นการยืมเงินกันไอ้นี่คือสันดาน ที่มันสารเลวมากในขบวนการที่มีการหลอกไปสอบสวน และพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า มีการจะเชิญชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ไปจะเชิญสิทธาเบี้ยบังเกิดไปจะเชิญสันทนาประยูรรัตน์ไปจะเชิญคนนั้นคนนี้ไปเพื่อให้ปากคำกับเจรตำรวจแห่งชาติผมบอกเลยว่าส้นตีน ส้นตีนก็คือว่าไม่มีใครไปให้มึงแล้วเพราะว่าเขารู้ความความระยำอับปีของพวกมึงแล้วว่ามีการหลอกข้อมูลไปแล้วก็ไปเป่าคดีว่าเนี่ย ไอ้ก๊อฟมันหลักฐานไม่เพียงพอเพราะมันแก้ต่างได้ทุกช็อตไอ้คนที่โทรมาหาผมเนี่ยผมอุตส่าห์พิมพ์พิมพ์ใน ในชื่อนะว่า เป็นเจเลคนดี พอผม รู้ความจริงเนี่ยผมลบเลยว่าไอ้เจเลส้นตีนนะผมผมลบทิ้งแล้วแล้วผมพิมพ์ใหม่ว่าเจเลส้นตีนนะ จากที่ว่าไอ้คนเนี้ยมันพูดในเวลาที่มันไปเรียกเราไปสอบที่เจเลเนี่ย มันพูดดีมากนะครับนะ มันพูดดีมากเลย มันบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องห่วงอัดเต็มที่เลยพี่ เอาตายเลยพี่กล่าวว่าจะเอาถึงผู้บังคับบัญชามาเลย นะเอาตั้งแต่ระดับหนึ่งสองเอาหนึ่งสองหนึ่งสองเลยจากมันเป็นสารวัตรจะต้องเอารองผู้กำกับจะต้องเอาผู้กำกับนู่นนี่นั่นโอ้โหมันคุยแบบ น้ำท่วมทุ่งเลยไอเรานี่ฟังแล้วโอ้โหแม่งน้ำตาไหลเลย สะอื้นคิดว่าอะไรไหมคิดว่ามันเอาจริงที่ไหนได้แม่งหลอกข้อมูลเอาข้อสอบเราไปเอาไปให้เสร็จไอ้ก๊อฟ มาพูดกับผมว่าไงไหมโอ้อัดพี่ ตรวจข้อสอบแล้ว หลักฐานยังไม่พอเลยวะ ต้องสอบเพิ่มวะ ช่วยเรียกไอ้ เดทไอมาสอบให้หน่อยดิ พี่โทรไปมันไม่รับสายเลย ก็เขารู้มึงหมดแล้วว่าเจรตำรวจแห่งชาติแม่งเป็นแบบนี้นะคดีไอ้ผู้การแวร์เนี่ยถ้าผมไม่ไปไปไปฟ้องพี่หินว่าแม่งมีการไปเจอไอ้แวร์ที่สงขลาเนี่ยนะ ไอ้เจเลที่ไปสอบที่สงขลาเนี่ย นะสุดท้ายเนี่ย เขาคุยกันทั่วนราธิวาสเลยว่า เดี๋ยวแวร์กลับมาได้ แวร์ไม่มีความผิดนะ ผมถึงมารู้ว่าอ๋อ ไอ้เจเลมันบอกว่าหลักฐานยังไม่พอ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เรามีเจเลตำรวจแห่งชาติแบบนี้ได้อย่างไร นะผมถึงบอกว่าผมดีใจที่มิถุนายนเนี่ย ไอ้เจเลตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันจะโดนยุบไปต่อไปมันจะเป็นแค่เลขามันจะมีเหมือน คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมซึ่งจะมีคนนอกมาเป็นกรรมการแล้วเวลาที่ตำรวจรังแกประชาชนหรือตำรวจถูกรังแกก็สามารถไปร้องกับ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตำรวจได้แล้วก็หมัดเดียวน็อก นี่คือความจันไรของเจรตำรวจแห่งชาติบางคนที่มันทำกันเป็นกลุ่มเป็นคณะแล้วก็มันไม่ทำงานทำการหรอกมันอาศัยเนี่ยอ่ะมึงเคลียร์ไหมมึงเคลียร์ไหมอ่ะเห็นไหมสุดท้ายเนี่ยพามาแล้วกี่เดือนมึงยังไม่กล้าฟันธงเลยว่าไอ้ก๊อฟมีความผิดไอ้นัทศักดิทัศน์มีความผิด มัน แหมใจพูดยังไงมันบัดซบจริงๆนะ ผมถามเลยว่าผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ไม่อายตำรวจสองแสนกว่านายเหรอครับที่แม่งมีตำรวจเหี้ยๆอยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยที่เป็นลูกเทวดาห้าหกตัวเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ของประเทศ แล้วคุณเป็นผบตรคุณไม่ทำอะไรเลยคุณไม่กล้าจับคุณไม่กล้าสั่งการให้จับ <coughs> นะครับ ผมถามว่าคุณมี ซี พี ซี ที ทำเหี้ยอะไร มี ซี พี ที ไม่ให้ไปจับไอ้ลูกไอ้จิตติไม่ให้จับลูกของไอ้นัทศักดิทัศน์นะไอ้ลูกของไอ้เนี่ยผู้การปราจีนบุรีเนี่ยรุ่นสามห้า คุณมีสอบสวนกลางทำไม คุณไม่กล้าให้เขาจับแล้วมันร่ำรวยผิดปกติมีเงินแม่งมาได้จากการเว็บพนันมันบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องของเว็บพนัน แล้วไม่จับไม่พอยังกลัวพ่อมันอีกพ่อมันในจิตติรอดบางยางเนี่ยนะซึ่งเป็นเพื่อนของนายกรัฐมนตรี นะครับนะ แบบเนี้ยแล้วจะอยู่กันยังไงในประเทศไทยคุณไม่อายตำรวจสองแสนกว่านายเหรอครับผมถามหน่อย คุณไม่อายประชาชนทั้งประเทศเหรอครับเจ็ดสิบกว่าล้านคน ที่ ตำรวจต้องทำงานด้วยความยากลำบากผมเห็นตำรวจเมื่อวานเนี่ยนะถูกตีศีรษะถูกยิงตายนะถูกสามง่ามไปสู้กันกับคนร้าย นะครับที่เขาข้างยาต่างๆนานาคนที่เป็นพนักงานสอบสวนต้องทำงานวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบคดีได้ค่าสำนวนพันห้าแต่ไอ้ก๊อฟเนี่ยมีเงินพันกว่าล้านไอ้ลูกนัทสริทัศน์มีเงินพันกว่าล้านมันได้มาจากเว็บพนันออนไลน์ ถามว่าวันนี้ คุณไม่อายตำรวจ ที่เขาต้อง ทนทุกข์ทรมานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นไหมครับตายเท่าไหร่ เขาสูญเสียสามีเท่าไหร่เขาสูญเสีย บุคลากรเท่าไหร่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ถูกกับระเบิดถูกยิงตายนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมว่าไอ้แวร์เนี่ยมันแย่แล้ว แต่ลูกของไอ้เทวดาหกคนเนี่ยมันแย่กว่ามันทำลายระบบคุณธรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนภาพลักษณ์ไม่มีอะไรจะเหลืออีกเลยหนึ่งเข้ามาโดยไม่ได้สอบเข้าเป็นราชการตำรวจเงินนะ สอบเข้าโรงเรียนนายร้อยหรือสอบเข้ารับราชการตำรวจเหมือนตำรวจทั่วๆไป นับแสนนาย สองเป็นเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ของประเทศไทยที่มีเงินร่ำรวยผิดปกติมากกว่า สองพัน ล้านโดยที่ไม่มีความผิดแม้แต่ข้อหาเดียว สาม ไม่เคยทำงานมีแต่ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนดูไบ มาเลเซีย นะสิงคโปร์นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาไปเที่ยวอาบนวดในเวลาราชการโดยไม่มีความผิดโดยไม่ต้องลาไม่ต้องบอกใครเลยแล้วแต่กูจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะพ่อกูเป็นใหญ่ ห้า ให้เมียซึ่งเป็นเจ้าของสปานะครับแต่งงานกันไม่ถึงสามปีนะครับนะแล้วก็ให้มาเป็นตำรวจโดยไม่รู้ว่าใช้คุณสมบัติอะไรที่มันขาดแคลนเข้ามาเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรี เป็นชื่อผู้หญิงนะ เมียของไอ้ก๊อฟเนี่ยนะครับไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นตำรวจได้เลยเพราะว่าเป็นเจ้าของสปาเพียงแต่ว่าแม่งมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะมีสปาเป็นของตัวเองมีรถหรูเป็นของตัวเองในฐานะเปิดบริษัท แต่แม่งได้เป็นตำรวจอ่ะผมเป็น ผมไม่ใช่เป็นตำรวจสองแสนกว่านายแต่ผมรับไม่ได้เพราะผมเจ็บใจไอ้หามันเสียศักดิ์ศรีมากเลยพวกเขาต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายต้องสอบตำรวจเข้ามานะต้องทุ่มเทอ่านหนังสือแต่ลูกเฮียเทวดาทั้งหกคนรวมทั้งไอ้ลูกสะใภ้กันเนี่ยไม่ต้องสอบเฮียอะไรเลยไม่ต้องอ่านหนังสืออะไรเลยอาศัยพ่อกูเป็นใหญ่ ในแผ่นดิน คิดดูแล้วกันว่า นายกรัฐมนตรียังต้องเรียกพี่เอางี้ว่า มันนั้นมันไม่ได้ชื่อฉลามตาฟางหรอกนะแต่วันนี้ใครแม่งที่เอาพระจากฉลามตาฟางไประวังให้ดีนะเว้ยเฮ้ยเขากำลังตรวจสอบทรัพย์สินกันอยู่นะเดี๋ยวรู้เรื่องเพราะว่าล้านสองเนี่ยนะครับไอ้ศักดิทัศน์เนี่ยโอนเงินให้จิตติรอดบางอย่างล้านสองแสนนะเข้าบัญชีเว็บพนันออนไลน์ด้วยซึ่งผมดำเนินคดีไปแล้วในข้อหาพนันออนไลน์และสมคบ ฟอกเงิน พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ประเทศไทย มีตำรวจแบบนี้ นะมีลูกตำรวจเทวดาหกคนมีลูกสะใภ้อีกหนึ่งคน เอาอะไอ้ตระกูลนี่มาก่อนตระกูลนัสริทัศน์เนี่ย น้องชายคนเล็กรับโอนเงินนะครับ เกือบร้อยล้านบาทนะเป็นนายช่างเทศบาล แล้วอยู่ๆแม่งมาเป็นตำรวจ ไอ้คนที่สอง นะ คนกลาง นะครับนะก็เป็นตำรวจ ไอ้นัสริทัศน์ก็เป็นตำรวจที่ถูกจับตู้ม้าโดยสานิตมหาถาวร สามคนพี่น้องเป็นตำรวจหมดทั้งตระกูลสามคนเข้ามาโดยไม่ต้องสอบเข้ามาโดยโควต้าพิเศษนะ รวมกับไอ้สามคนนะครับของตระกูลรอดบางอย่าง ไอ้คนโต นะไอ้ก๊อฟคนที่สองคือไอ้สำเภาเปลี่ยนชื่อมาเป็นสำเภา นะลูกสาวนี่โอเคเป็นตำรวจแต่อันนี้ยกผลประโยชน์ให้เพราะว่าเป็นหมออันนี้ผมไม่ว่ากันแต่ไอ้ลูกสะใภ้เนี่ย นะเป็นเจ้าของสปา เสือเป็นตำรวจได้อีก แค่แต่งงานกับลูกชายจิตติ แม่งเป็นตำรวจ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า วงการตำรวจจะไม่ชิบหายยังไงเมื่อมีข้าราชการที่มันฝากเข้าได้ที่มันไม่ต้องสอบแล้วก็เป็นเจ้าของเว็บพนัน บังเอิญพวกเรานะครับพี่น้องข้าราชการตำรวจสองแสนกว่านาย ไม่มีบุญวาสนาที่ชื่อ จิตติรอดบางยางถ้าคุณมีพ่อชื่อจิตติรอดบางยางหรือคุณมีพ่อขอให้นัทสริทัศน์ คุณไม่ต้องห่วงเลยคุณสามารถ ที่จะทำเว็บพนันออนไลน์ก็ไม่มีใครกล้าจับแม้กระทั่งผบตรวันนี้ก็ไม่กล้าแตะต้อง ดังนั้นเนี่ย คุณต้องเกิดเป็นลูกของจิตติรอดบางยางหรือคุณเป็นลูกของผู้การปราจีนบุรีรุ่นสามห้า แล้วคุณก็จะทำเว็บพนันออนไลน์โดยไม่มีความผิดคุณจะร่ำรวยผิดปกติก็ไม่มีความผิดคุณจะไปเที่ยวอาบนวดในเวลากลางวันก็ไม่มีความผิดคุณจะไปต่างประเทศนะครับก็ไม่มีความผิดนะไม่